ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม เช้าวันเสาร์นะครับผมวันหยุดพักผ่อนนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ก็ ไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเลยครับ นอกจากตามหาเจ้าพวกชายนี่ไดโนเสาร์นะครับ ทั้งหลายแหล่นะครับผมณเวลานี้ <laughs> แต่ว่าวันนี้ครับก็ หลังจากที่เล่นโปเกมอนมาประมาณสัก 5 ปีได้นะครับผมโดยประมาณนะครับผมก็เป็นคนแรกนะครับที่จะบอกว่าโอ้ไม่เล่นโปเกมอนหรอกคนเล่นเยอะแยะไปหมดเลย จับอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะครับ มือถือก็ไม่ดีด้วยนะครับณเวลา 5 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ นะครับมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันที่นะครับผมฟูจิกิบานะตัวนี้นะครับผม 8 นะครับ วันที่ 26 เดือน 8 นะครับ ปี 2016 ก็เดือนหน้านะครับ ก็จะครบ 5 ปีนะครับ น่าจะเป็นตัวแรกๆที่ผมจับได้แล้วครับ เจ้าฟูจิกิบานะนะครับ ที่เป็น IV 100 นะครับผม ส่วนตัวอื่นๆนั้นก็โดนลบไป มากพอสมควรแล้วนะครับ ตัวที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็นเจ้านิโดควีนตัวนี้นะครับผม ก็ วันที่ 28 นะครับ 27 นะครับ เดือน 8 นะครับ ยังคงอยู่นะครับตัวนี้ <laughs> โอ้เวลาเหลือเยอะเหลือเกินครับ เจ้าปืนโตโตของผมเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่วันที่ 29 นะครับ เดือน 8 ของปี 2016 นะครับผม ก็ยังมีเจ้าลูกออสนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูกออส น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่า IV 100 หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับผม ก็ ขยับเข้ามานะครับ อยู่ที่เดือน 7 เดือน 7 เหรอ เมื่อกี้มันเป็นเดือน 8 นะ <laughs> เป็นเดือน 7 ได้ไง ไม่ใช่เดือน 7 นะครับ เดือน 9 นะครับ วันที่ 7 เดือน 9 นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีลิซดอนนะครับผม เดือน 9 ไปแล้วครับ ขยับจากเดือน 8 เป็นเดือน 9 เนาะ เดือนขึ้นก่อนนะครับ แล้ววันตามหลังนะครับ วันที่ 18 นะครับผม มาที่อีวุยครับ เจ้า อีวุยธาตุไฟนะ นะครับ วันที่ 9 เดือน 10วันที่ <laughs> เดือน 9 วันที่ 19 นะครับ แล้วก็มีสโนแลกนะครับ ตัวแรกๆเลยที่เป็นตัวบอดี้สแลมด้วยนะครับ แรกๆที่หากันยากมากครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสามารถเปลี่ยนธาตุได้แล้วมั้งเนาะ ก็ วันที่9วันที่ 19 เดือน 9 นะครับผม เป็นช่วงตัวแรกๆนะครับ รวมถึงเจ้าคอยคิงนะครับ ที่กลายร่างเป็นกิราดอสแล้วนะครับ เป็นเจ้าใหญ่โหดเนี่ยนะครับของผมเองนะครับ ก็ ช่วงเดือน 9 นะครับของปี 2016 นะครับโอ้โหค่อนข้างจะนานเลยครับ มานั่งพิจารณาตัวเองดูแล้วว่ามันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีนะครับ ตัวไว้ต่อสู้สักเท่าไหร่เลยนะครับในหลายๆครั้งที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับบอกมาว่าเอ้ยบางทีตัว2ตัวก็ลงนะครับแต่ว่าบางทีเราเอาไม่ลงนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพตัวนะครับวันนี้นะครับจะมาเริ่ม กิจกรรมของตัวเองนะ อีโว นะครับตัวที่ยังไม่เคยได้ อีโว มาก่อนเลยนะครับตัวแรกเลยครับในกิจกรรมช่วงนี้นะครับผม นะครับ ตัวแรกนะครับ ซึไกโดสนั่นเองครับผมนี่ครับมาดูกันครับว่าผมจะสามารถนะครับ อีโว ได้สักกี่ตัวนะ ตอนนี้ก็มี CP สวยๆอยู่นะครับเยอะเลยนะครับ 1,609 ตัวนี้นะครับโอ้ยังไม่น่าจะ อีโว ได้ครับ มีตัวนี้ครับ 1,547 นะ เดี๋ยวผมจะ อีโว ตัวนี้เลยดีกว่านะครับมาดูว่าแล้วก็มีลัคกี้ด้วยนะครับ 1,518 นะครับแต่ IV ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาต อีโว ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในอนาคตต่อๆไปครับ 1,549 47 นะครับผมมาดูว่า IV ประมาณ 95 96 เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับจะสามารถได้ CP สูงถึงขนาดไหนนะมาดูกันครับนี่ครับยังไม่มีเลยนะครับยังเป็นเงาอยู่เลยนะครับ วิวัฒนาการโดยใช้ 50 candy ครับไปเลยครับเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งครับเป็นทาเทท็อปนะครับไหนๆก็มีกิจกรรมมาให้เราจับเยอะแล้วนะครับเรามี candy เหลือเฟือละตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเรามีตัวดีๆหรือเปล่านะแต่น่าจะมี lucky นะครับสวยๆอยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวครับนี่ครับ อีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex นะครับผม ชื่อว่าแรมพาร์ดนั่นเองครับโอ้โหอย่างเท่ครับนี่ครับถ้าได้ตัวสีแดงนี่จะเท่กว่านี้นะครับตั้งแต่ต้นกิจกรรมจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ตัวสีแดงเลยนะครับผมโอ้โห 2,000 นะครับ809นะโอ้ IV นะครับ ตัวนี้ IV อยู่ที่90 กว่าๆนะครับผม CP สูงเลยทีเดียวนะโอ้โหจะดันถึง 3,000 เลยไหม ขอลองดูหน่อยนะครับ โอ้โห30,000 ดัสแล้วครับผม ถ้าดันถึง 3,000 เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 55,000 ดัสนะครับแล้วก็56 candy นะโอ้โหอีโวได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับยังมีเยอะอยู่นะครับขออนุญาต power up ตัวนี้ไว้นะครับ CP แตะอยู่ที่ 3,000 นะครับ20 เพื่อที่จะเอาไว้นะครับไปใช้งานในการตีบอสนะครับหรือว่ายืนยิมนะครับหรือว่าตียิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่า PVP น่าจะยังไม่ได้ครับตัวนี้นะครับเพราะว่า CP มันครึ่งๆกลางๆนะผมว่า <laughs> เอาละครับผม อีกสักหนึ่งตัวครับ EVO ไว้เพื่อความ สบายอกสบายใจนะ นะครับผม ให้มันเป็นรู้สึกว่าให้มันมีเยอะหน่อยนะอุ้ยตัวนี้ครับ 1,499 ครับเป็น โอ้ lucky ด้วยนะครับ lucky โปเกมอนนะ IV ก็แน่นอนครับถ้าเหลือขีดเดียวขนาดนี้ก็น่าจะประมาณ 97 นะครับผมน่าจะ 97 นะครับ ก็อีกขีดเดียวก็จะครบ100นะครับ 97 นะไม่ อีโว ไม่ได้แล้วครับยังไงก็ต้อง อีโว ครับตัวนี้ขออนุญาตวิวัฒนาการเจ้าซึไกโดสเป็นแรมพาร์ดเลยครับผมมาครับ โอ้โหอย่างเท่นะครับถ้าได้ตัวสีแดงนี่จะเท่กว่านี้มากเลยครับผมก็ยังมีเวลานะครับถึงวันที่2มั้งเนาะวันที่2ของเดือนสิงหานั่นเองครับผมก็น่าจะ ไปหาจับกันได้อยู่นะสีแดงยังไม่มานะครับสำหรับผมนะครับตัวนี้ครับ 2,721 เลยครับแรมพาร์ดตัวนี้ เป็น lucky โปเกมอนด้วยนะครับมาดูก่อนครับนี่ครับข้อดีของ lucky โปเกมอนครับ Power Up เมื่อสักครู่นี้ถึง 3,000 เนี่ยนะครับใช้ไป 55,000 Stardust เลยนะครับมาดูครับว่าถ้า Up Power Up นี่นะครับ ถึง 3,000 เนี่ยจะใช้กี่ Dust นะครับ โอ้โห <laughs> candy เนี่ยนะครับ candy เนี่ยน่าจะพอๆกันครับ น่าจะน้อยกว่านะเพราะว่าตัวนี้มัน CP น้อยกว่าด้วยนะครับผมแต่ว่า Stardust ครับ นี่นะครับไปถึง 3,026 เลยนะครับ Stardust ใช้เพียงแค่ 30,000 กว่าเองครับผมแต่ candy ก็ยังเยอะอยู่นะ candy ยังเยอะอยู่แต่ Stardust เนี่ยนะครับจาก โอ้โหเมื่อกี้นี้นะครับ CP สูงด้วยนะครับ Stardust ล่อเข้าไป 55,000 นะครับอันนี้ CP ต่ำกว่านะครับแต่ว่า Power Up ไปหลายครั้งเลยครับได้เสีย Stardust ไปแค่ 32,500 เองนะโอ้ ข้อดีของ Lucky Pokemon นะครับผมขออนุญาต Power Up เลยนะครับตัวนี้นะครับให้ไปแต่ที่ 3,000 กว่าๆนะครับคู่กับเจ้าตัวเมื่อสักครู่นี้เลยครับเนี่ยหัวมงด้วยครับโอ้อย่างเท่ครับ <laughs> นี่วากหน่อยครับ <laughs> ไหนลองซิโอ้จะประกอบดนตรีได้เปล่าครับโยกโยกครับ <laughs> อย่าเพิ่งเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคนจะกด unlike ซะเยอะนะครับผม อีกตัวครับต่อไปไปดูกันครับที่ตัวทาเทท็อปเนาะ นะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมได้อีโวมาถึง2ตัวเลยนะครับ ทาเทท็อปครับ ทาเทท็อปมาแล้วครับผมโอ้ยมี IV สวยๆนะครับ707นะครับผม โอ้ไม่ธรรมดาครับจะดันไปใช้ PVP ได้หรือไม่ไม่รู้ครับตัวนี้โอ้ตัวนี้น่าลง PVP ได้ครับ6,000 684นะครับผม แล้วก็มี 669 นะ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี 668 ตัวนี้ไม่น่าได้นะครับผม ก็เท่าที่ดูนะครับ น่าจะเป็นตัว 669 เมื่อสักครู่นี้มี lucky ตัวหนึ่งครับ แต่ว่า IV ไม่ดีเท่าไหร่ครับ น่าจะแต่ 80 กว่าๆนะครับผม อาจจะเกือบเกือบ 90 นะ แต่ไม่ถึงดีนะครับ 707 นะ 3 ดาวนะ โอ้โห แต่ว่ามัน CP ไม่สวยเลยครับ ICP สวยครับ แต่ IV ไม่ดีเลย โอ้โห แต่ว่ามันยังไงดีครับ อีกตัวหนึ่ง600 กว่าๆตัวนี้ครับ แฮชแท็กเต็มครับ โอ้โห ต้องเลือกไว้ใช้งานนะครับ ถ้าจำเป็นต้องไว้ใช้งานนะ บางคนอาจจะชอบ IV สูงๆนะครับ แต่ถ้าเลือกใช้งานผมเลือก CP ก่อนนะ เผื่อไว้ต่อสู้กับ บรรดาทั่วๆไปได้นะครับ แต่ PVP ไม่น่าจะได้นะสำหรับตัวนี้นะ ขออนุญาตวิวัฒนาการตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ 50 Candy ครับ วิวัฒนาการทาเทท็อปเป็นตัวร่าง 2 ชื่อว่าอะไรไม่ทราบครับ <laughs> มาดูกันครับว่าชื่ออะไรนะ โอ้โห 6 โมงเช้าครับ 6 โมงครึ่งครับ นี่ครับโอ้โหถ้าได้ใช้นี่นะครับ มันจะเป็นสีดำๆเท่ๆเลยครับ มันเขี้ยวมากเลยครับ โอ้โห ยังเท่ครับ โอ้โห โทรีเดฟเหรอครับ นี่ครับว้าก่อนครับ โทรีเดฟครับ โอ้ยอารมณ์เหมือนไดโนเสาร์เจ้าตัวพวกไดเซราท็อปอะไรประมาณนี้เลยเนาะ นะครับผม เจ้าตัวแรมผ่านเมื่อกี้ก็เหมือนแรปเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ 1,235 นะครับ เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย power up กันเนี่ยนะครับ ถ้า power up มาจนสุดนะครับผมก็จะอยู่ที่ 1,600 นะครับผม นะส่วนมากเขาจะเล่นที่ 1,500 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช้ PVP ในแรง 1,500 นะครับ สุดพอดีเลยครับผม โอ้โห นี่นะครับซัดSL Candy ไปอีก 10 เม็ดด้วยกินเข้าไปนะครับผม <laughs> โหดไม่ใช่เล่นเลยครับผม หมายถึงว่ากิน candy เนี่ยโหดมากครับ <laughs> ตายครับตายอย่างนี้ครับโทรีเดฟครับผมเอาไว้ยืนยิมได้นะครับ ตัวนี้ขออนุญาตอีโวไว้ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ายังมีเวลาอีก 2 วันนะครับเผื่อจะได้จับตัวที่มัน CP สูงกว่านี้นะเราจะได้ไม่เปลือง candy นะครับ ส่วนเจ้าตัวพวกที่มีCP นะครับ หรือว่าติด lucky เนี่ยนะครับ ก็จะเก็บไว้เชยชมก่อนนะครับผมสักพักหนึ่งก่อนที่จะโดนลบไปนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ได้มา 2 ตัวเลยครับ เจ้าทาเทท็อปนะครับ กับเจ้าแรมพาร์ดนะครับซึไกโดสนะครับอีโวไปเป็นแรมพาร์ดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีตัวไหนที่น่าจะอีโวอีกนะครับ เดี๋ยวตัดเป็นคลิปสั้นๆ มาลงเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ยาวไปหน่อยครับ จากการบ่นในช่วงแรกๆนะครับผม <laughs> ก็แน่นอนครับมา 5 ปีแล้วครับ ตอนนี้เราต้อง power up โปเกมอนแล้วครับ <laughs> โอ้โห นานเหลือเกินนะ อารมณ์เหมือนแบบว่า ต้องเร่งรีบหน่อยแล้วครับ เพราะว่าจะได้มีโปเกมอนดีๆไว้ใช้งานนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทยอยลงให้ต่อนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เริ่มต้นทำงานต่อครับสำหรับท่านที่อยู่บ้านนะครับ พักผ่อนให้สบายดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมสวัสดีครับ